สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็จะพามาดูมะม่วงสามฤดูนะคะสามฤดูนี่ออกเต็มต้นเขาเริ่มแก่แล้วนะคะ เริ่มร่วงแล้ว เดี๋ยวพี่ต้อยพาดู นี่ค่ะ พี่ต้อยก็อยู่ชายทุ่งนานะ ให้ดูทุ่งนาก่อนนี่ค่ะ ข้าวเริ่มออกรวงแล้วค่ะ เริ่มละเหลืองๆและรวงข้าวนะคะ เดี๋ยวพี่ต้อย พาดูมะม่วงสามฤดู นี่ค่ะ พี่ต้อยก็พามาดูมะม่วงสามฤดูนะคะ นี่ออกเยอะค่ะ นี่เริ่มสุกเหลืองแล้วนะคะ ดูสุกเหลืองแล้ว เดี๋ยวพี่ต้อยจะสอย นี่ค่ะ ลูก แต่ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ดกอะค่ะ เริ่มสุกแล้วค่ะอุ๊ยดูลูกนี้ ลูกนี้พวงนี้ ดูตรงนี้ นี่ค่ะสามฤดูนี่เขาเป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ ออกทั้งปี ออกสามฤดูเลยนะคะ กินเปรี้ยวดีทำข้าวคลุกกะปิน้ำปลาหวาน แต่ถ้าไว้สุกก็อร่อยค่ะ กินกับข้าวเหนียวได้เลยนะ เพราะว่าเขาเนื้อไม่เละนะคะสามฤดูเขาเป็นมะม่วงเนื้อแข็งสุกแล้วจะอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยจะสอยมะม่วงสามฤดูแล้ววันนี้ แต่พี่ต้อยพาดูบนต้นก่อนนะคะ ดู สุก เหลืองสวยเลยค่ะดู เดี๋ยวเก็บมะม่วงสามฤดูกัน อุ้ยสุกหลายลูกเลยอ่ะ พี่ต้อยมองเห็นอยู่ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เหลือง อุ้ยลูกนั้นเหลืองมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะร่วงใต้ต้นเต็มเลยนะคะ เนี่ย โอเคนะคะ พี่ต้อยก็พามาดูมะม่วงสามฤดู เดี๋ยวพี่ต้อยจะสอยก่อน เดี๋ยวพาไปดูมุมโน้นเยอะ นี่ค่ะ อันนี้ฝั่งนี้นะคะมะม่วงสามฤดู เริ่มทยอยสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยจะสอยละพาดูก่อน นี่ค่ะ เริ่มแก่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก เราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching. Welcome to Thailand. พี่ต้อยก็พามาดูมะม่วงสามฤดูนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ บาย